พระเอกดังโร่แจ้งความเจอหนุ่มปริศนาบุกรุกคุกคามถึงบ้าน นักแสดงหนุ่มเกรท สพล เข้าแจ้งความสน.วังทองหลาง หลังเจอโรคจิต คอยส่งข้อความข่มขู่คุกคามเป็นเวลานาน หนักสุดมาหาถึงบ้านจนตนทั้งนี้กลัว กังวล หวาดระแวงไปหมด หวั่นเกิดเรื่องไม่ดีกับคนในบ้านเลยต้องมาแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ โดยหนุ่มเกรทโพสต์ข้อความว่า หลังจากที่คิดมาหลายวันว่าจะปล่อยผ่านเหมือนทุกครั้งดีไหม แต่จากเหตุการณ์ล่าสุดที่มันทำให้ผมต้องใช้ช่องทางส่วนตัวนี้มาโพสต์ เพื่อปกป้องตัวเองและคนในครอบครัว ผมโดนคนคนหนึ่งส่งข้อความข่มขู่คุกคามมาเป็นเวลานาน และล่าสุดก็ได้มาหาผมที่บ้าน โชคดีวันนั้นไม่มีใครอยู่ เลยยังไม่เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครต้องการอะไรจากผม แต่ถ้าคุณเห็นโพสต์นี้โปรดหยุดเถอะครับ มันไม่เกิดอะไรดีขึ้นจากการกระทำนี้เลย เพราะหากวันนั้นแม่หรือพี่สาวผมอยู่บ้านจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็ไม่อยากจะคิด ผมปล่อยผ่านมานาน แต่ความกังวล ความกลัว และความหวาดระแวงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของผม มันทำให้ผมไม่สามารถอยู่เฉยได้แล้วครับ สุดท้ายนี้ผมได้ดำเนินการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ